จากเสือเหรอครับ
อา
เหลือเป็นแมวแบบว่าขี้อ้อนน่ารักน่ารักเป็นแมวแมวน่ารักแบบขนฟูๆเข้ากับ
อา คือ
Hello Kitty
อากำลังจะ กำลังจะเข้ามาเหรอ
พูดพูดกับสื่อหรืออะไรเงี้ยครับก็จะเรียกเขา Hello Kitty แต่เวลาคุยกันเองก็เรียกกันที่รัก
เออ
จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างแบบมันมันไม่มีอะไรแล้วสำหรับผมนะครับผมเดินได้ปกติแค่ต้องระวังพื้นที่ขรุขระหรือว่าเอียงอะไรอย่างงี้นิดนึงเอ่อแต่หมอเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเอาให้ดีเนี่ยควรจะใส่ไอ้ตัวบูทเนี่ยประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ ครับผมแล้วก็ไม่ควรจะลงน้ำหนักเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติถ้าออกไปข้างนอกจะมีตัวใส่ตัวบูทแล้วก็จะมีตัวไม้เท้ากระเพกกระเพกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ต้อง save ตัวเองด้วยผมก็จะเดินระวังระวังหน่อยคือจริงๆแล้วก็ ไม่ควรจะลงน้ำหนักอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นข้างขวาเนี่ยเป็นข้อเท้าที่ผมเคยพลิกแล้วก็ฉีกเส้นเอ็นมาสองรอบแล้วอืมซึ่งหมอก็บอกว่าไม่ควรจะเล่นกีฬาที่มันเปลี่ยนทิศทางเร็วๆเพราะว่ามันเสี่ยงกับการพลิกซึ่งถ้าพลิกแรงๆอีกทีอาจจะขาดและต้องผ่าตัดอย่างเงี้ยครับคือผมอดใจไม่ไหวครับ ผมเห็นพี่อีทวงฟลาย ยืนบนเวที ร้องเพลงทิ้งรักลงแม่น้ำของ Why Not Seven ผมก็เอ้านานๆทีจะเห็นแบบนี้ผมก็กระโดดขึ้นข้างหน้าเวทีเลยมันจะมีแบบว่าคือเวทีก็สูงอยู่แต่มันจะมีซับวูเฟอร์ผมก็กระโดดขึ้นซับวูเฟอร์ขึ้นเวทีขึ้นไปประสานเสียงให้กับพี่อีทที่ร้องเพลงทิ้งลงที่รักลงแม่น้ำ พอร้องเสร็จผมก็รีบกระโดดลงเหมือนกันจากข้างบนเนี่ยกระโดดลงซับวูเฟอร์แล้วกระโดดลงพื้นแต่ไฟมันส่องตาไม่เห็นว่ามันมีขั้นอยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซน เท้าผมมันก็ไปลงขอบมันก็พลิกไปเลย มันก็พลิกไปเลยครับพลิกซ้ายพลิกขวาทีอย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็เจ็บ แล้วตอนแรกก็ยังไม่ยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากก็แค่แบบว่าอ่าโอเคโอเคลุยต่อลุยต่ออ่า ก็เดินไปที่โต๊ะอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นช่วงผมขึ้นไปร้องเพลงอะไรเงี้ยก็เจ็บๆนิดหน่อยแต่ตื่นมาอีกวันวันรุ่งขึ้นนี่คือเดินไม่ได้เลย
ครับ
เปล่าตอนแรกมันแค่แบบมันเหมือนมันเหมือนมันช้ำเอามันพลิกอะไรเงี้ยมันก็เจ็บแต่อีกวันนึงคือ ตะตุ่มผมหายสองข้างอะ <laughs> มันเหมือนขาช้างอะ
มันบวมเหรอคะ? โอ้
<laughs> ตอนที่เพิ่งเกิดเหตุอะไม่ไม่เท่าไหร่แต่ตื่นมาวันรุ่งขึ้นเนี่ยเจ็บเจ็บเลยครับแล้วผมก็นอนยกขาทั้งวันอะไรเงี้ย แล้วก็ แฟนผมน้อง Hello Kitty ก็บ่นผมทำไมไม่ไปหาหมอ
น้อง Hello Kitty
อย่างเงี้ย เออ Hello Kitty
โอ้โฮ น่ารักมาก
เขาก็ว่าผมทำไมไม่ไปหาหมออย่างเงี้ยผมก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย
เออ
เออ
ไม่ได้เช้าอีกวันหนึ่งเขาก็เลยมารับผมถึงบ้านเลยแล้วก็พาไปหาหมอเพิ่งจะดุตอนนี้ครับ <laughs> ก็รู้เขาก็ก็รู้สึกดีนะ
อ่ะอยากป่วยต่อเลย
เขาก็เอาใจใส่อย่างเงี้ยก็แบบว่าพอแบบขึ้นลงจากรถเขาก็วิ่งอ้อมมาแล้วก็ประคองอะไรเงี้ยผมก็อ่ะไม้เท้าข้างหนึ่งแฟนก็อีกข้างหนึ่งอย่างเงี้ยรู้สึกว่าน่ารักมากอย่างเงี้ย
แสด แสด
ทำกับข้าวให้กินอย่างเงี้ยโอ้น่ารักน่ารัก
อา เป็นพ
ใจแป๊บเดียวฟูขึ้นมาเลยครับ
อา
ขานี่เจ็บน้อยลงทันทีเลย
แสดงว่าจริง ๆ เดินได้แต่วันแรกแล้วแหละ เดินได้ไหม
จริงเอออยากอ้อนหรือเปล่า
เดี๋ยวเขารู้ บอกอย่าซ่ามากได้ไหมรุ่นนี้หาอะไรยากแล้ว
ฟังไหมคะ พี่ พี่ปีเตอร์ฟังไหมคะ
ฟังครับ
เออ
แสดงว่าตอนนี้เราเป็นแมวใช่ไหมแบบเป็นแมวแมวเหมียวแล้ว
ตอนนี้เป็นแมวเหมียวแล้วเหรอคะ
จากเสือ
ใช่ครับใช่จากเสือเหรอครับ
อ่า
เหลือเป็นแมวแบบว่าขี้อ้อนน่ารักน่ารัก
อ่า
เป็นแมวแมวน่ารักแบบขนฟูฟูๆเข้ากับ
คือ
Hello Kitty
อ่าอ่ากำลังจะกำลังจะเข้ากับ Hello Kitty
High five high five
กำลังว่าจะเข้ากับ Hello Kitty ใช่ไหมแล้วเขาเรียกเราอะไรเราเรียกเขาน้อง Hello Kitty เขาเรียกเราอะไรพี่ปีเตอร์
ลุง
เอาลุง
ไม่หรอกล้อเล่น
ลุงลุงเหมียวอย่างเงี้ยลุงแมวเหมียวอย่างเงี้ยเหรอหรือไง
ล้อเล่น ก็เรียกจริงๆแล้วเวลาเวลาเวลาพูดพูดกับสื่อหรืออะไรเงี้ยครับก็จะเรียกเขา Hello Kitty แต่เวลาคุยกันเองก็เรียกกันที่รัก
เออ
อืม ที่รักครับ
อุ้ยแสดงว่าตอน
ที่รักหิวข้าวไหมครับ
เออ
เปิดอะไรนะครับเปิดรูปเหรอครับ
เก็บแล้วพี่ปีเตอร์เออเปิดรูป
เปิดหน้าเปิดฮัลโหล
เปิดหน้า
เปิดหน้าเขา
เปิดวาร์ปอะเปิดวาร์ป
เปิดหน้ากากนอน
ก็ จริงๆแล้วผมก็ อยากตะโกนบอกโลกอยู่แล้วนะ
เออ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าก็คือเราก็รู้กันอยู่ว่าวงการบันเทิงมันก็วุ่นวายได้ง่ายๆอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งก็ก็ไม่อยากจะให้ให้ชีวิตเขาวุ่นวายนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าเออให้เกียรติความเป็นส่วนตัวให้เขาดีกว่า
อืม
แต่ส่วนตัวเคยมี
อย่างเงี้ยครับไม่ก็ไม่ไม่เชิงแบบมีภาพแบบชัดเจนอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเคยคุยกันเล่นๆ เคยคุยกันเล่นๆว่า ต่างคนต่างชอบรักธรรมชาติมากอย่างเงี้ยครับเอ๊ะหรือว่าจะไปแต่งกันในป่า
ในป่า
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าอาจจะโรแมนติกมากก็ได้นะ
เออ
moment แบบแนวแบบ
ให้ต้นไม้ใบหญ้าเป็นพยาน
Twilight Twilight ไง Twilight
เออ
อ่า Twilight อะไรเงี้ย
โหนเหรอคะโหน
ใช่ได้ไหม
อ่า
ของชำร่วยที่แจกในงานคือยากันยุง
โอ้
feel อะไรอย่างงี้นะ
เปิดตัวด้วยการโหน
เปลี่ยน feel ใหม่
แถลงข่าวกับน้ำตก
เออใช่ใช่
เปิดตัวเจ้าบ่าวสาวด้วยการโหน
ใช่
ระวัง
ต้องตะโกนคุยกันเสียงน้ำตกดังมาก
ข่าวจะไปหรือเปล่า เออแล้วข่าวจะไปไหมอ่ะ
ถ้าพี่กล้าพูดถึงก็กล้าค่ะ
ไม่หรือจะได้ backpack กันไปเลย
อ่า
พี่ปีเตอร์มันภายในปีนี้หรือเปล่าคะ
ไม่อ่าภายในปีนี้เหรอ ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้วางแผนอะไรขนาดนั้นนะครับ ช่วงนี้จริงๆแล้วเอาจริงๆครับก็งานค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ผมทำโปรเจกต์เยอะเหมือนกันอย่างเงี้ยครับก็ขอลุยโปรเจกต์ให้มันลงตัวอะไรนิดนึงอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็ค่อยว่ากัน ครับ